อืม
然后等酒醒再预约。
อืม ได้รางวัลมิชลินด้วยทุกคน อืม อืม อร่อย อร่อยมาก ทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ vlog เที่ยวกลางคืนไต้หวันค่ะ อันนี้ก็ไม่กล้าตะโกนเสียงดังมากนะ ต้องแบบเสียงหลบเสียงหลงนิดนึงเพราะว่ามีคนเดินอยู่แถวๆนี้นะคะ เนื่องจากว่าแถวนี้ก็คือ location ใกล้ถึงตลาดแล้วกัสจังกำลังเดินไปที่ตลาดกลางคืนนะคะ เป็นตลาดของกินค่ะนั่นคือ Ningxia Night Market นะคะ ซึ่งตอนนี้ใช้เวลาเดินอีกประมาณ สี่ นาทีนะคะ หรือว่า สามร้อย เมตรก็ถึงแล้ว เราก็เลยอาจจะเห็นว่าบรรยากาศแถวนี้จะเริ่มมีคนแล้วก็คึกคักนะคะตอนนี้อากาศที่ไต้หวันอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ก็คืออากาศกำลังเย็นสบายกำลังดีเหมาะแก่การเดินกินมากเลย ซึ่งไต้หวันต้องบอกว่าเป็นสวรรค์แห่งการกินกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าเขามีตลาดกินกลางคืนที่นี่คือเยอะมาก อย่างหนิงเซียเนี่ยก็จะยังไม่เคยมา ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะ เพราะว่าไม่ได้อ่านเป็นแบบพินยินนะโอเคเดี๋ยวเราไปถึงตลาดกันนะคะ แล้วไปดูว่ามีอะไรตะลุยกินกัน และนี่นะคะจะเป็นครั้งแรกของการตะลุยกินคนเดียว กินเดี่ยวที่ต่างประเทศไปชมด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ความลำบากของคลิปนี้ก็คือถือกระเป๋าหนึ่งข้าง ถือกล้องข้างหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งต้องถือของกินอีกนะคะ เชื่อไหมว่าเนี้ยเป็นมื้อแรกนะของวันนี้ก็คือไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะตื่นสายมากนะจ๊ะ โอ้ร้านนี้คนเยอะมาก อันนี้คือเข้าตลาดมาดูคิว คนล้นไปที่แบบจะถึงถนนอยู่แล้วอะมาถึงร้านนี้ค่ะ เป็น sweet potato น่าจะเป็นร้านดังนะคะ โอ้ อันนี้มีโรงเรียนด้วยค่ะทุกคน โอ้ อันนี้อร่อย อันนี้เคยกินอร่อยมาก เป็นแบบไส้กรอกแบบหวานอร่อย อ๋อ อันนี้เป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลอารมณ์แบบเกาหลีนะคะ โอ้ เริ่มหิวจัดแล้วนี่เริ่มมีซีฟู้ดแล้ว ร้านซีฟู้ดนะคะ
而且 L E D 的，想到就感到。
อันนี้คือขาหมูนะคะ มีรสชาติแบบไทย spicy ด้วยก็คือเผ็ดแบบคนไทยของเรา นี่อูกลิ่นคือหอมตีออกมามากอะ่ะ อันนี้คืออะไรคนรุมเยอะมาก เราเห็นอะไรที่เป็นไข่แดงเราก็อยากกินนะ เพราะว่าเราชอบไข่แดง คืออะไรอ่ะ Deep fried taro balls หรอ เผือกทอด แล้วก็ใส่ไข่แดงอย่างนี้แล้วอ๋อ
来，先生这边，
ได้รางวัลมิชลินด้วยทุกคน
小姐接过好吗？来，换你要什么？
我要蛋黄的两个。
哎，这样就好了吗？
ต้องสั่งอย่างน้อยสองลูกอันเดี๋ยวสั่งด้วยนะคะ
对对对。
อันนี้จะเป็นร้านแรกค่ะ ได้รางวัลมิชลิน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่บ้าง แต่ว่าขั้นต่ำก็คือสองลูกนะคะ อันนี้คือภาษาจีนอ่านไม่ออกค่ะ มี สามสิบห้า กับ ยี่สิบห้า ราคาก็คือ rate เงินเนี่ยเท่าๆกับไทยเลยใกล้เคียงนะคะสามสิบห้าก็ประมาณไม่ถึง
来，换你要什么，小姐？
สี่สิบบาทเนี้ย ประมาณบาทนิดๆนะคะ ค่าเงินของเขา
第一个小姐五个蛋黄，
老板娘，你
就是两
谢谢。
一样。来，往前面走，Hello，小姐，欢迎
来六十，
哎，蛋黄两饼，Hello seventeen，往前面走，Hello，往前，来往前
谢谢。Hello，Thank you。
谢谢。
干嘛？
จริงๆ อยากเริ่มจากของคาวก่อนของหวาน อันนี้มันดูกึ่งกึ่งของหวานเนาะแต่ว่าเรากลัวมันไม่ร้อนนะคะ ก็กินร้อนๆหน้าร้านเลย แต่ก็กลัวมันร้อนเกินเพราะมันร้อนจริงๆอืมนี่กัดไปนิดเดียวนะคะ ยังไม่ถึงไส้โดนแค่แป้งอะอร่อยมาก อืมอร่อยอืมรสชาติอธิบายไม่ถูกอะแบบ ไข่เขามันมันแล้วมันเหมือนมีแบบหมูหยองหวานๆเนาะแต่แป้งก็ดีมาก แป้งไม่ได้เป็นแป้งหนาๆแป้งมันมีความแบบเหมือนร่วนๆเป็นอากาศอะค่ะ มันก็เลยไม่รู้สึกว่าแป้งมันเลี่ยนมาก อ๋อเพราะว่ามันน่าจะเป็นมันด้วยไงอร่อยจริงอะอันเนี้ย อืมอืมต้องกินร้อนๆนะคะ อืมเด็ด อันนี้เด็ดมาก เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะเก็บไว้กิน เราได้ชิมแล้ว เดี๋ยวเราเดินกินกันต่อค่ะ อืมอันนี้ก็น่ากิน กินไอเหมือนไอไส้กรอกที่กระจังบอกว่าลองชิมไปแล้วมันอร่อยอ่ะ กินมันหอมๆหวานๆนะคะ เหมือนว่าเขาเอาไปพันกับแป้ง
我跟给我过来。
บางร้านนะคะเขาก็จะมีโต๊ะอย่างนี้ให้นั่งด้วยนะคะทุกคนก็คือเหมือนร้านเขามีที่นั่งให้แต่ว่าหลายๆร้านส่วนมากก็จะเป็นสตรีทฟู้ดที่เราต้องซื้อแยกออกไปนะคะเหมือนหมดแล้วว่าตรงนู้นเหมือนจะเป็นแบบขายของไม่ใช่อาหารแล้วนะคะก็คือตลาดก็ไม่ลึกมากนะประมาณนึงนะคะแต่ว่าที่นี่มีหลายตลาดใครอยากตะลุยกินหลายตลาดก็ได้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเดินล็อกตรงนี้กันว่ามีอะไรบ้าง เดินตอนแรกอากาศก็เย็นสบายดีอยู่ใช่ไหม <laughs> พอเดินไปเดินมาเมื่อกี้คือควันฟุ้งแบบทุกร้านคือทอดทอดผัดผัดร้อนนะคะก็เลยถอดเสื้อคลุมออกนะคะอากาศก็กำลังเย็นสบายค่ะถ้าไม่ใส่เสื้อคลุมนี่ฝั่งนี้โอ้อันนี้เขาเป็นของหวานค่ะเขาก็นั่งทานกันตรงนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะมี Family Mart ด้วยมาร์ทที่นี่นะคะทั้งเซเว่นทั้ง Family นะก็จะมีที่นั่งกินข้างในร้านด้วยนะคะถ้าเกิดใครเคยดูซีรีส์เกาหลีก็น่าจะเคยเห็น feel แล้วเนาะที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายแบบนั้นนะคะส่วนบ้านเราไม่รู้มีหรือยังอาจจะมีบางสาขาหรือเปล่าแต่ว่า
平常是我做过一次啊，
ซุปปลาหมึกนะคะไม่รู้เป็นยังไงนั่งกินที่ร้านนี้เลยนะคะ
光在那个哪里市区那边，就从转运站出来，开始一晃晃到市区啊。
เชียร์ นี่
然后车子太高了，高雄。
อืม ปลาหมึกใหญ่อยู่นะเจ็ดสิบแบบประมาณแปดสิบบาทปะไม่แพงนะเนี่ยเพราะว่าหมึกเบิ่มเบิ่มอยู่
我等下不
อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องซุปร้อนๆนะคะ
我拿去帮下高雄，对，会运
สรุปซอยที่เราเดินอะทุกคนก็คือด้านหลังอะมันจะเริ่มเป็นแบบ
嗯，对。
还有没有被看那一张啊？
เก้าอี้ที่นั่งหมดแล้วอะค่ะ
还有没有被打？
ก็คือพูดง่ายๆว่าซอยที่เราเดินตอนแรกใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนแบบถ้าร้านไหนมีที่นั่งอะที่นั่งเขาจะไปไว้ด้านหลังร้านแต่ร้านไหนซื้อเทคเอาท์ก็จะไม่มีที่นั่งข้างหลังร้านนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเริ่มเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้กันหมดแล้ว
公司脚换了，要到关的，
ร้อน
因为前面你就好像抓一次两次
อืม
高雄没抓，
啊，哎，
然后是等酒醒再去医院。
อืม
不知道，对，
ปลาหมึกกรอบๆกินแบบซุปร้อนๆอย่างเงี้ย
因为我知道说他好像这次好像
ให้อารมณ์เหมือนซุปราดหน้าแต่ว่า
他中招之后，打电话给我，
ความข้นไม่ถึงนะคะแล้วก็หวานกว่ามากเลย
对啊，
哦，他车子丢。
อืม
他他他可能
ปลาหมึกคือกรอบเด้งค่ะหวานจริงๆ
有认识的吧？
嗯，他不要装爆。
嗯，
还有
นี่เขามีพริกให้ปรุงนะคะเครื่องปรุงอย่างเดียวที่มีให้
他说南部
คนไทยอย่างเราก็กินฟรีค่ะ
有人有人，我朋友那天被抓，
ลองดูจะเผ็ดเบอร์ไหน
然后他下午进去了，然后
อืม กรอบปะล่ะ
没有没有，
น่าจะไม่เผ็ดเท่าพริกบ้านเรา
点我我我高雄十一点十点，
พริกดูมีความแห้งๆกว่า เป็นผงๆเพิ่มพริกแล้วอร่อยขึ้นค่ะ
在那屏东啊。
哎，可能想欲看电视看过来，我。
หิวน้ำนะคะ เดี๋ยวหาอะไรเย็นๆ Rose Lemon Tea ใช่ไหม หืมนี่เขาตำมะนาวกลิ่นหอมมาก โอ เอ็ม จี มากคือ Rose Lemon Tea คือหอมมาก แกคือดูดเข้าไปอะกลิ่นแบบกุหลาบอะคือตีจมูกนึกว่าแบบฉีดน้ำหอม อืม เนี่ยเป็นกลิ่นกุหลาบที่แพงมาก อารมณ์แบบน้ำหอม counter brand อันนี้แบบจริงจัง แต่คือมันคือ lemon tea นะที่มีกลิ่นกุหลาบเลิศอะ และต่อไปนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่กัสจังแอบเล็งไว้ตอนเดินมาดูคิวค่ะตืดมันถึงนี่เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะว่ามันคืออะไร
来，谢谢。
你好 scallion pancake 对啊
那个那个。
这个是辣辣的，谢谢。นี่เลือกได้ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะ สั่งเป็นตัวต้นหอม สั่งเป็นตัวผักเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเหมือนจะเป็นแบบขนมปังกุ้งหน้ากุ้งเนี้ยบ้านเราซึ่งน่าจะเคยชิมแล้วเดี๋ยวอยากชิมตัวนี้มากกว่า น่าจะดูหอมโอ้ดูสิ อืม โอเค นั่นคือความเผ็ดนะคะล่า
我也没办法。
ดูวิธีการทำ ใส่หอมลงไป มีผัก โปะแป้ง ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะห่อมา อ่ะโอเค ใส่ถุงด้วยเผื่อมือไม่พอ โอเคเชียเชีย เราได้พบเก้าอี้สาธารณะข้างทางนะคะ เราก็เลยจะมานั่งชิมกัน จะได้มีมือชิม วางกระเป๋าไว้บนเก้าอี้ อื้อหือหอมมาก อันนี้คือต้นหอมทุกคนมันก็เลยหอมเนาะ หอมจริงๆอะตอนแรกคืออยากกินกุ้งนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นกับเนาะ อันนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นแป้งกับผัก แต่ว่าพออย่างที่บอกคือเราลอง search แล้วเนี่ย มันเหมือนอารมณ์แบบขนมปังหน้ากุ้งอะตัวที่เป็นกุ้ง แล้วเราเคยกินแล้วไง เราก็เลยไม่อยากกินอะอันนั้นที่ไทยมันก็มี ชิมอันนี้ดีกว่า อืม อร่อย อืม แนะนำให้เอาแบบเผ็ดแบบกล้านะคะ ไม่รู้สึกว่าเผ็ดเลย รู้สึกว่ามันมีความแบบหวานเผ็ด มันคือมันไม่เผ็ดอ่ะ มันอืมมันมีความหวานมีรสชาติมากขึ้นอ่ะ อืม แป้งคือกรอบมาก เหมือนใส่น้ำจิ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่ตัวเผ็ดนะคะ อืม แป้งคือดีอยู่แล้วทำไม่หนาไป พอมีน้ำจิ้มแล้วคือรู้สึกว่าไม่เลี่ยนเลย อืม อร่อย อร่อยมาก ถ้าเป็นกัสจังนะจะ adapt ใส่หอยนางรมมันก็จะเป็นแบบหอยทอดเวอร์ชั่นใหม่นะคะ มาถึงจุดผักแล้ว อืมขอปิดท้ายที่กับข้าวกันนิดนึงนะคะเพราะว่ากินแต่แป้งเนาะแล้วส่วนใหญ่คนไต้หวันนะทานแต่แป้งเดี๋ยวมากิน oyster กันดีกว่านะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบแปดตัวร้อยนะ ป่าชื่อเอ่อ อีไปด้วยมะ โอเคป่าอ่ะอีไปอีไปเดี๋ยวเราจะมากินหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณลุงน่าจะย่างให้อย่างนี้แล้วก็มีที่นั่งด้านหลังจ้า
不要不要不要，没有，
它没有那个上下的那个。
喝酒就会不会去，最讨厌的。
อืม
可以，但是我没有那个
เหมือนมีความเค็มอยู่แล้วอะพอบีบมะนาวไปก็คือ เค็มๆเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็สดมากเลย
因为他们上次就会就办在
แต่ไส้ไม่ใหญ่มากแล้วเขาก็มีวาซาบิให้ด้วยนะ เขาจะมีถ้วยเป็นพลาสติกแบบนี้ให้แล้วก็ตะเกียบแล้วก็มีโชยุด้วยนะคะก็จะเป็นแบบของส่วนกลางที่หยิบได้เลย
叫啦，学
我觉得学术更可以。
会可以少会办
美女
麻烦，社会
不要闹。
วาซาบิก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมากนะคะ ใส่มะนาวอร่อยกว่า แอบให้ feel แบบอยู่เวียดนามเหมือนกันนะเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราต้องลี้ภัยอีกแล้วนะคะ ก็คือตอนแรกจะไปจบที่ร้านนู้น แต่ว่าก็คือมีคนจำได้นะคะ พอเริ่มจำได้คนหนึ่งก็จะเริ่มอย่างนี้อีกแล้ว เริ่มแบบ มากันหลายๆคนมากันเรื่อยๆ เพราะว่าเรามาเที่ยวคนเดียวไง มันก็เก่งๆนิดนึงอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวรีบลี้ภัยนะคะ ไม่กล้าอยู่ที่เดิมแล้ว เดี๋ยวกลับโรงแรมกันดีกว่า วันนี้ก็สนุกมากนะคะ ไม่ได้อัดตอนคนถ่ายรูปมา ถ้าเกิดว่าเขาแท็กมาใน Instagram ยังไง เดี๋ยวจะ repost ให้ดูละกัน จริงๆดีใจนะดีใจ แต่ว่าแค่พออยู่คนเดียวมันทำตัวไม่ถูกเท่าไหร่เนาะ โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณมากที่มาดู vlog ค่ะ เจอกัน บ๊ายบาย